ทหารทำถูกหรือยังในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในการป้องกันประเทศไม่ต้องถอยมาในเวลานี้ถูกต้องละ นะยึดมั่นประโยชน์ของแผ่นดินประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญกลอุบายของฮุนเซนไปฟ้องศาลโลกศาลแรก ประเทศไทยไม่เคยรับเรื่องศาลโลกและไม่เคยอยู่ในขอบเขตของศาลโลกจึงไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจเรื่องของฮุนเซน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็ว่าถึงกระแสข่าวลืออีกละนะฮะที่มีการปล่อยมาตามโซเชียลมีเดียนะฮะว่าจะมีการปลด แม่ทัพภาคที่2โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นี่ครับพี่น้อง พี่เขตแดนมันอยู่ตรงไหนครับ ตรงนั้นเลยต้นไม้เนี่ยปะ ไอ้ต้นไม้แถวนั้นแหละ นี่เลยต้นไม้ไปเห็นเขาถ่ายกันอยู่นะน่าจะตรงนี้แหละ ต้นไม้ต้นนี้เป็นเขตบ้านเขา แต่ก็มีทหาร ฝั่งเขานะ มายืนเต็มเลย
มีความเร็ว จะได้ไม่ทำงาน
สุดยอดเลยอะ
ช่วงท้ายที่มาพุทธศาสนาที่ไม่ทำ แต่เริ่มทยอยกลับอยู่เนาะ
ตรงนู้นก็มี
ตอนนี้เริ่มเคลียร์กลับบ้านแล้วครับ
แล้ว สุดจากปราสาทตรงนี้มี
ก็ ปราสาทตะเมืองธม ปราสาทตะเมืองโต๊ดแล้วก็ใบกีครับ ใช่ครับ
นี่ครับพี่น้องนี่คือตัวปราสาทอยู่ข้างบนนะครับ โคตรหลายหลาย เขาเรียกว่ากลุ่มปราสาทตาเหมือนธมเนาะมีอยู่นี่มองแล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ข้างล่างขาลงไปขวามือแล้วก็ซ้ายมือพี่น้อง เดี๋ยวบาวโจสิพาลงไปเบิ่งถ่ายๆเด้อถ่ายคลิป แต่มันอยู่คนหลายอีหลีคนบ้านเฮาหลายกว่าเพิ่น สุดยอดบรรยากาศครับ เป็นมรดกล้ำค่าเลยพี่น้อง สุดยอด ที่เคยมีรายการอย่างมาถ่ายถ้ำที่ว่าเพิ่นห้ามนั่น ตอนนั้นก็บ่เข้าใจคือกันแต่ตอนนี้คือสามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปได้ปกติพี่น้อง แต่หาอย่าเว้าเสียงดังซื่อแต่ว่าซุ่มเพิ่นเห็นบ่ เพิ่นก็คิดว่า เป็นของเพิ่นนั่นแต่บ่แม่น เพิ่นมา ดูแลนักท่องเที่ยวหลายๆอย่างบ้านเขา เขาสิว่าหยังก็สร้างอันนี้เป็นบ้านเฮาเขาบ่มีสิทธิ์ว่าพี่น้อง แนมหน้าคอยโดดคอยก็บ่ย้านดอก
โอ้ก็ชื่นใจแล้ว ไม่ได้มาแถวนี้ไม่กล้ามา
ท่าทีของกองทัพ ก็ปกติครับถือว่าเราเป็นหน้าที่ของทางรัฐบาล เป็นกระทรวงต่างประเทศ เป็นเรื่องของรัฐบาลแล้วกองทัพเราก็จะทำหน้าที่ปกติเหมือนเดิมคือปกป้องอธิปไตยยึดถือ แนวเส้นเขตแดนนั้น เป็นหลักอยู่แล้วใครกองทัพประเทศไหนที่ล้ำเข้ามาเราก็มีอำนาจชอบธรรมที่เราจะปกป้องอธิปไตย โดยยึดถือแผนที่1:50,000ของเราที่เราใช้กันมานานส่วนเรื่องที่ทางกัมพูชาจะ นำเรื่องนี้ไปเข้าสู่ศาลโลกก็เป็นเรื่องของกระทรวงต่างประเทศและของรัฐบาลที่จะดำเนินการต่อครับ อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยครับ อันนี้เป็นความหมายของฮุนเซนนั้นผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงจุดไหนแต่ว่าที่แน่ๆคือจุดที่เขามาขุดหลุมเนี่ยไม่เคยมีฐานปฏิบัติการมาอยู่ เพิ่งมาขุด ได้ไม่ถึงเดือน แล้วก็นำกำลังมาวางไว้ก็ด้วยเหตุวัตถุประสงค์บางอย่างซึ่งเราก็พยายามเจรจาต่อรองแล้ว ไม่ยอมออกงั้นเราก็พยายามที่จะไปพูดจาเจรจาต่อรองตามห้วงระยะเวลา ครับอันนี้คือข้อเท็จจริงส่วนที่ความหมายของผู้นำเขาพูดนั้นน่าจะหมายถึงที่ตั้ง ที่อยู่ในตอนในลงไป ไม่มีครับกองทัพเราปฏิบัติตามขั้นตอนอยู่แล้ว เมื่อเขาปฏิบัติผิดตามข้อปฏิบัติ MOU ปี 43 เราก็จะทักท้วงถ้าเขาไม่ยอมลงเราก็จะมีหนังสือประท้วงตามขั้นตอนอีกวิธีหนึ่งเราก็จะไปตรวจสอบร่วมกันว่าเขาก็ลงนะครับบางครั้งเขาก็ลงจากแนวเขตที่มัน เราไปแจ้งเตือนแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่น่าจะลงเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะยืนยันว่าเป็นของเขา ก็นำมาซึ่งการประชุม JBC ที่จะมีขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องของเราครับสอบสวนไม่สอบสวนเรา เป็นอธิปไตยของไทยเราก็คือประเทศไทยเขาเรียกร้องมาก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับขึ้นอยู่กับกระทรวงต่างประเทศที่จะดำเนินการต่อ ผมมั่นใจในการปกป้องอธิปไตยครับกองทัพถ้ามีการใช้กำลังเราก็พร้อมที่จะตอบโต้ทุกรูปแบบครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในส่วนของกองทัพเองก็มีหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยแห่งดินแดนของราชอาณาจักรไทยตลอดแนวเส้นเขตแดนทั้งสองประเทศอยู่แล้วครับ ส่วนการเจรจาในระดับสูงกระทรวงต่างประเทศรัฐบาลนั้นก็ผมก็เชื่อมั่นในส่วนนี้ที่จะน่าจะลงเอยด้วยดีก็เป็นวิธีการที่กองทัพให้ความร่วมมือมาโดยตลอดนะครับเราจะไม่ปฏิบัติโดย มุทะลุหรือใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาเรายึดถือตามขั้นตอนการปฏิบัติมาโดยต่อเนื่องอยู่แล้วครับ เราก็ติดตามความเคลื่อนไหวกัมพูชาอยู่แล้วครับ ผมก็ยืนยันว่ากัมพูชาน่าจะติดตามความเคลื่อนไหวของเราเช่นกันตามหลักทางทหารอยู่แล้วครับความเคลื่อนไหวของเขา ก็มีการเคลื่อนย้ายกำลังอยู่แล้ว เราก็ปฏิบัติตอบโต้แล้วก็มีแผนรองรับอยู่แล้วครับ ก็จับตามองว่าก็ถ้าท่านพูดอย่างนี้ก็คือเป็นนโยบายโดยตรงของท่าน เราก็รับทราบเราก็ติดตามความเคลื่อนไหวกำลังทหารมาจากชายแดนเราก็มีแผนรองรับ พร้อมที่จะตอบโต้แล้วก็ป้องกัน อธิปไตยของเราอยู่แล้วครับ ก็ยืนยันว่าเรามีความพร้อมครับมีความพร้อมอยู่ในแผนการปฏิบัติของกองทัพอยู่แล้วครับขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่าทุกเชื้อชาติศาสนาครับที่อาศัยใน พื้นแผ่นดินไทยนี้นะครับที่มีข้อห่วงใย ในการลุกล้ำอธิปไตยของ ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งในส่วนนี้เป็นหน้าที่โดยตรงของกองทัพภาคที่2ที่จะต้องปกป้องอธิปไตย เส้นเขตแดนยึดถือตามแผนที่1:50,000 ของเราอย่างเคร่งครัด นะครับจะไม่ยอมให้เสียดินแดน ทุกอย่างนะครับเพราะนั้นขอให้พี่น้องได้ เชื่อมั่นในตัวลูกหลานของทหารของท่านแล้วก็เราพวกเรา จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ สื่อมาให้กับ น้องๆทหารตามแนวชายแดนทุกคนผมต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ก็ออกข่าวมาว่าจะปลดแม่ทัพภาคที่สอง เชื่อผมนะครับไม่มีทางปลดได้ครับ ทหารของพระราชา ทหารของพระราชา นะครับ ถ้าเป็นผู้บัญชาการตำรวจภาค2อย่างเงี้ยการเมืองปลดได้ครับ การเมืองปลดได้ นะครับแต่ทหารแม่ทัพภาคที่1ภาคที่2ภาคที่3ภาคที่4เนี่ย ผู้บัญชาการทหารบก5เสือทบหรือทุกเหล่าทัพเนี่ย เป็นทหารของพระราชา เขาไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของนักการเมืองครับ แล้วก็มีกฎหมาย ที่จะคุ้มครอง สภากลาโหม นะครับ นักการเมืองมีแค่2เสียง2เสียงคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ ที่จะเป็นบอร์ดในการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้าย ผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศตำรวจ ปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.สูงสุด ยังไงเสียงก็ไม่ถึงครับและผมมั่นใจว่าไม่มีทางกล้าปลดครับ ไม่มีทางกล้าปลดทหารของพระราชาครับ พูดอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมครับ คนที่จะสั่งให้ทหารบุกทหารถอยได้เนี่ย ผู้บัญชาการทหารบก นะครับ ทุกคน ตั้งสัตย์ปฏิญาณนะครับ ยอมตาย เพื่อรักษา ประเทศชาติและราชบัลลังก์ เขาไม่เคยตั้งสัตย์ปฏิญาณว่าจะยอมตายเพื่อนักการเมืองนะครับ
ข้าพเจ้า ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะยอมตาย เพื่ออิสรภาพ และความสงบแห่งประเทศชาติ และความสงบประเทศชาติ ข้าพเจ้า จะอยู่ในศีลธรรมของศาสนา จะอยู่ในศีลธรรมของศาสนา ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้ จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า พระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพเจ้า จักรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้า จักเชื่อถือผู้บังคับบัญชา จักเชื่อถือผู้บังคับบัญชา และปฏิบัติตามคำสั่ง และปฏิบัติตามคำสั่ง อย่างเคร่งครัด อย่างเคร่งครัด
สิ่งต่างๆที่จะรับมอบภารกิจในอนาคตต่อไปและสำเร็จลุล่วงทุกประการขอบคุณครับ
ខ្លាំងអីតែគេយើងក៏មានដែរសៀវាឃើញវាញើតិចទៅសៀងមកស្អីមានតែវាគុំតែផុសទីតាំងហើយលៀនឋានកន្លែងឈរជើងឲ្យវាឃើញបានណាបងប្អូន។
บางครั้งก็คนละที ก็หลักการไม่มีอะไรฮะหลักการไม่มีการเพิ่มความตึงเครียดนะครับ หลักการคือช่วยกันทั้งสองฝ่าย
รายงานข่าวล่าสุด สิ่งที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไปในวันนั้น ทำให้กองทัพไม่พอใจมาก โดยนักข่าวสายทหารอย่างพี่เล็กวาสนานาน่วมเนี่ยออกมาบอก หูแทบไหม้เลย คือนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายคนบิ๊กทหารเนี่ยเขาก็โทรมาบ่นนะโทรมาด่า ผ่านพี่เล็กไปอะ ว่าพูดแบบนี้ได้ยังไง คุณมาเน็ตก็บอกว่าพร้อมที่จะใช้กำลังทหารนะถ้าถูกลุกลาน เขามีแต่บุกกับบุกลุกกับลุก ไม่มีถอยครับแล้วจะไปเจรจาอะไรกันบนโต๊ะ ผมว่ามันหมดเวลาการเจรจาแล้วหรือเปล่านะคือเจรจาระดับเจรจาก็ใครผบ.ทบ.รัฐมนตรีกลาโหมครับ ฮุนเซนใครจะสู้ฮุนเซนได้ ระดับฮุนเซนออกหน้าขนาดนี้ถูกต้องไหมครับ เนี่ยครับรายงานข่าวก็บอก14มิถุนายนนะที่กรุงพนมเปญและเขมรจะเป็นเจ้าภาพด้วยนัดประชุม JBC ไทยกัมพูชา นี่คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเนี่ยคุณฮุนเซนเขาแสดงท่าทีแข็งก้าวเนี่ยมันไม่มีผลอะไรหรอก
เปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ตอนนี้มีรายงานจากทหารในพื้นที่เลยนะว่า
อืม
ที่บอกว่าถอยแล้วเนี่ยเขาถอยแค่ แนวต้นสัตบรรณเนี่ยเขายังอยู่แต่ไอ้ตรงจุดปะทะซึ่ง
อ่า
เกิดออกมาอีกนิดนึงอ่ะ มีรายงานจากทหารในพื้นที่ว่าเขาวางกับระเบิดแล้ว
เอา
อุ้ย
ไหนบอกว่าวันแรก200เมตรวันที่สองอีก200เมตรรวมเป็น400เมตร
ไม่โอ้โหถ้า400 เมตรเนี่ยคือเขากลับไปตรงไอ้นี่ของเขาแล้ว
โอ
แส้ดงว่าก็ยังไม่ได้ถอย
ก็เขาไม่ถอยไม่งั้นผบ.ทบ.เขาจะพูดเหรอว่าเขาถอยตามที่ในที่ประชุมเนี่ยเขาพูดเลยว่าตามที่ฝ่ายไทยเสนอมาให้ถอยออกไปคนละ200
ใช่ไหม
เมตรเขาทำไม่ได้จากแนวต้นพญาสัตบรรณเนี่ยเขาทำไม่ได้เพราะนั่นเป็นดินแดนที่เขาอยู่มาก่อนมี
อืม อืม MOU
MOU
อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ เพราะว่าผมเกาะติดเรื่องนี้มาโดยตลอดเนี่ย นะทั้งนักการเมือง นะแล้วก็ทหารชั้นผู้ใหญ่บางคนบอกว่า ไม่อยากรบไม่ต้องการรบเพราะถ้ารบกันแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการสูญเสียทั้งสองฝ่าย มันต้องมีการบาดเจ็บล้มตายทั้งสองฝ่าย เราจะมารบกันทำไม เพราะว่าตอนนี้เราได้เปรียบดุลการค้ากับเขมรปีหนึ่ง 3-4 หมื่นล้านมันมองเอาแต่เม็ดเงิน เพราะว่ามันมีคนไทยเนี่ยที่ไปลงทุนในเขมรเยอะ คุณทักษิณนี่ก็ไปลงทุนไม่ใช่น้อยนะจะบอกให้ นะนักการเมืองไทยหลายคนไปลงทุนในเขมร แม้แต่นายทหารใหญ่ๆหลายคนก็ไปลงทุนในเขมรคือเขากลัวว่าจะกระทบต่อผลประโยชน์ส่วนตัวของพวกเขาแต่เขาไม่คิดถึงผลประโยชน์ของชาติ
สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับ สวัสดียามดึกนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีข่าวลือนะครับว่า ภูมิธรรม อาจจะปลดแม่ทัพภาคที่2นะครับ ขอย้ำนะครับเป็นแค่ข่าวลือ แต่ ถ้ามันไม่มีมูลเนี่ยมันก็คงไม่มีข่าวลือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่อง ระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยทุกท่านคงจะได้เห็นข่าวเห็นข้อมูลกันมากพอสมควรแล้วนะครับในวันนี้ตลอดทั้งวันเนาะ นะครับ ผมกังวลในเรื่องของการปลดแม่ทัพภาคที่2นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียกร้องให้คนไทย นะครับ แสดงพลังไม่ว่าคุณจะเชียร์สีส้มสีแดงสีน้ำเงินอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ย วางสีต่างๆที่คุณเชียร์ไว้ก่อน ตอนนี้ผมอยากให้พวกเรารวมใจเป็นหนึ่งเป็นสีไตรรงค์เป็นสีของธงชาตินะครับ ถ้าภูมิธรรมหรือถ้าข่าวลือ มีแนวโน้มว่าจะเป็นจริง ผมอยากให้พวกเราประชาชนคนไทย ช่วยกัน call out ปลดภูมิธรรมครับ รถทัวร์ ทั้งหลายนะครับพลังประชาชนทั้งหลาย ช่วยกันเรียกร้องให้ปลดภูมิธรรมก่อนที่มันจะปลดแม่ทัพของเรา นะครับ
ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่าน ด้วยน้ำตา แต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชาย ของเลือด ของความข้างแค้น และการผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้า เรา จะต้องเอาปราสาทพระวิหาร กลับคืนมาเป็นของชาติไทย ให้จงได้ สวัสดี
เธอจากใจคนที่อยู่พื้นที่ชายแดนนะอำเภอของฉันห่างจากเขตชายแดนอยู่30 กิโล และฉันรู้สึกว่าท่าทีของรัฐบาลไทยโดยเฉพาะคุณพ่อของคุณนายก เป็นหาอะไรเอ่ยเป็นหาอะไรเอ่ย คืออำเภอกูอยู่ห่างจากชายแดน30 กิโลคือถ้าเกิดว่ามันจะบุกขึ้นมานี่มันคือถึงอำเภอกูนะภายในไม่กี่ชั่วโมง แล้วคือบอกว่าคุยได้คุยได้ทักษิณเป็นเพื่อนกับฮุนเซนอย่างงู้นอย่างนี้มึง เขาเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับประเทศกูเว้ย เขาไม่เป็นเพื่อนกับพื้นที่ของกูเขาจะเอาพื้นที่ของกูเขาจะเอาพื้นที่ประเทศไทยมึงบ้าหรือเปล่าอีนายก ประนีประนอมอยู่นั่นแหละคือแบบแสดงออกถึงความแบบเป็นผู้นำให้ดูหน่อยได้ไหมให้แบบประชาชนได้อุ่นใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยแบบ รัฐบาลก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องแบบอธิปไตยของเราอันนี้ไม่จะไปคล้อยตามเขาส่วนเขาก็คือแบบนู่นเอาไปศาลโลกแล้วส่วนรัฐบาลไทยเราเจรจาได้โน่นนี่นั่นเหยาะแยะวะ เราต้องขอชื่นชมทหารมากเลยนะที่แบบว่าตรึงกำลังไว้แบบทำให้แบบประชาชนได้อุ่นใจว่าแบบเราแบบเรายังมีแบบรั้วของชาติที่แบบว่าเขามาคอยอยู่ปกป้องเราอะไรแบบนี้ แล้วคุณท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมขอร้องว่า ไปประนีประนอมทำไมคือช่วยแบบ เราจะแบบปกป้องแผ่นดินของเราโน่นนี่นั่นอันนี้เราคุยกันได้คุยกันได้กี่โมงแล้วมึงดูไอ้วุ้นเส้นมันแบบมันกล้าวขนาดไหนมันแบบมันทะลึ่งขนาดไหนกับประเทศไทยมึงดู กูแบบ มองดูไปแล้ว นายกประเทศเขาเนี่ยจะยึดเอาแบบมาถึงบ้านกูเมื่อไหร่แหละก็ไม่รู้แต่ว่าอะไรนะภูมิธรรมกับแบบใจเย็นๆเราคุยกันได้เราคุยกันได้ กูอุ่นใจกับรัฐบาลมากเลยมั้ง รอบหน้าใครจะเลือกก็เลือกละอี เพื่อไทยภัยสังคมนี่แต่ว่ากูไม่ได้เลือกตั้งแต่รอบแรกที่กูแบบ อะไรอะเป็น voter ได้ครั้งแรกแล้วใครจะเลือกก็เลือกทีนี้ก็ให้มันเห็นไปว่าอีพรรคเพื่อนี้เพื่อใครก็ไม่รู้ไม่ใช่เพื่อพวกเราแต่เพื่อใครก็ไม่รู้ทุกคนก็น่าจะรู้กันเนาะ ใครอยากเลือกก็เลือกจ้ะเพื่อไทยภัยสังคม สังคมจริงๆเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อภัย ใช่
หลังจากที่ทางแม่ทัพภาคที่2นะครับยืนยันตรึงกำลังไม่ถอนกำลังออกจาก พื้นที่ช่องบกพื้นที่ตาเมืองทมนะครับโดยประกาศว่าเป็นพื้นที่ นะครับของประเทศไทย หลังจากที่ กัมพูชาได้เดินทางมายังประเทศไทยแบบ เป็นทางการนะครับ หลังจากที่เกิดการเผชิญหน้ากันที่ตาเมืองทมโดยทหารทั้งสองฝ่าย นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ภูมิธรรมเวชยชัยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งให้มีการถอนทหารทั้งหมดออกจากตาเมืองทม นะครับ แม่ทัพภาคที่2ก็ยืนยันถอนไม่ได้เพราะพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของไทยจะให้ไทยถอยออกจากพื้นที่ของไทยนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง จนกระทั่งเป็นที่มาของการปะทะกัมพูชานะฮะก่อนหน้านั้นนะก็ใช้วิธีการเข้ามายังประเทศไทย นะร้องเพลงยั่วยุร้องเพลงของกัมพูชาที่บริเวณตาเมืองทมต่อมาก็มีการทำลายศาลา นะครับที่เกี่ยวข้อง กับไทย และก็กัมพูชาเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ต่อมาก็มีการเกิดวิวาทะระหว่างทหารไทยกับทหารของทางฝั่งกัมพูชา ต่อมาทหารของกัมพูชาหรือเขมรก็บุกเข้ามายังประเทศไทยขุดคูน้ำเข้ามายังประเทศไทยจนเกิดการประทะเกิดขึ้นเจรจาไปรอบนึงก็ไม่จบ นะจนเกิดการประทะทหารเขมรก็โดนยิง เสียชีวิตการประทะใช้เวลาทั้งหมดอยู่10นาทีนะครับต่อมาฮุนเซนก็แสดงความไม่พอใจนะฮะจะให้มีการเอาผิดให้สถานทูตออกแถลงการโจมตีประเทศไทย นะครับ ทหารไทยก็จะปิด ชายแดนนะไทยกัมพูชาอุงอิงนะครับ แล้วก็ภูมิธรรมรัฐมนตรีกลาโหม นายกรัฐมนตรีก็ไม่ให้ปิดอ้างว่าจะกระทบความเดือดร้อนเรื่องของเศรษฐกิจทั้งสองประเทศ ที่สำคัญไปมากกว่านั้นเศรษฐกิจตกต่ำอยู่แล้วจะตกต่ำไปมากกว่าเดิมนะครับและสั่งทหารโดยเฉพาะกองทัพภาคที่2นั้นถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ ทั้งตาเมืองทม นะฮะทั้ง บริเวณช่องบกนะในขณะที่กัมพูชานะโดยฮุนมาเน็ตก็ประกาศว่าไม่ใช่พื้นที่แค่นี้ทั้งหมดเนี่ย เป็นของกัมพูชาแล้วก็จะฟ้องศาลโลกรวมทั้งมีการประณามประเทศไทยซึ่งไทย ก็ทำหนังสือประท้วงไปเช่นกันและ โฆษกกองทัพบกก็ตอบโต้ฮุนเซนด้วย ประเด็นที่น่าสนใจที่นำมาเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้หุ้นส่วนมันปฏิปต่อให้เข้าใจ นะครับ ซึ่งบางคนก็บอกว่านี่เป็นเรื่องของพยานละแวกขายประเทศ ให้กับเขมร นะหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ย บอกว่าไม่เคยไว้ใจได้ ถ้าไปดูประวัติศาสตร์เนี่ยที่ผ่านมาเขมรก็อย่างเงี้ยตลอดนะชอบหักหลังประเทศไทย เวลาทำศึกทำสงครามกับประเทศไทย ตั้งแต่สมัยโบราณกาลมากกว่า 1,000 ปีเขมรไม่เคยชนะประเทศไทยเลย แพ้มาโดยตลอด นะครับ จนถึงปัจจุบันเขมรก็ไม่พยายามทำสงครามกับประเทศไทยเพราะทำทีไรก็แพ้ตลอดเพราะอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังทหารของไทยมีความรู้ความสามารถมากกว่าเขมร ดูรายงานที่เข้ามาทำนะดูกำลังที่เดินทางมาก็คงเห็นชัดเจนว่าเขมรเขาไม่ค่อยมีความพร้อม ที่ผ่านมาพื้นที่เขมร นะครับก็เป็นของประเทศไทยมาก่อนแต่ฝรั่งเศสบีบ แบ่งแยกและปกครองตั้งเป็นประเทศใหม่ นะก็เป็นกัมพูชา จนถึงปัจจุบัน นะครับ การ ที่มีกระแสข่าวลือว่าจะไปปลดแม่ทัพภาคที่2นะครับผมเรียนว่าแม่ทัพภาคที่2เนี่ย มันปลดไม่ได้หรอก นะฮะคนที่จะปรับจะเปลี่ยนจะปลดเนี่ย คนที่ต้องเสนอเนี่ย คือแม่ทัพบกฮะ แล้วก็จะต้องทูลเกล้าต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการปรับเปลี่ยนกำลังไม่ใช่หน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือนายกรัฐมนตรี นะครับ เพราะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงของชาตินะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นทหารเหล่านี้นะโดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่2เนี่ยนะฮะแล้วก็แม่ทัพบกเนี่ย เป็นทหารเสือของพระราชาไม่ใช่ทหารเสือของชินวัตรนะเอาตรงๆเลย นะครับและที่สำคัญคือท่านจะเกษียณอายุราชการ ภายในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับนั่นหมายความว่าจะไปปลดท่านนะปลดไม่ได้นะครับตอนนี้ นะรัฐบาลไม่ให้เอารถถังไปตรึงบริเวณชายแดนบางคนก็บอกว่าย้ายรถถังได้ไหม ไม่ต้องไปตรึงชายแดนหันกระบอกปืนรถถังเนี่ย เข้าไปยังทำเนียบรัฐบาลได้หรือเปล่าก็ไปกันถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับสรุปแล้วก็คือ ไม่สามารถที่จะปลดแม่ทัพได้นะครับทั้งทางกฎหมาย นะครับ ทั้งทางพฤตินัยและทางนิตินัยทหารทำถูกหรือยังในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในการป้องกันประเทศไม่ต้องถอยมาในเวลานี้ถูกต้องละ นะยึดมั่นประโยชน์ของแผ่นดินประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญกลอุบายของฮุนเซนไปฟ้องศาลโลกศาลแรก ประเทศไทยไม่เคยรับเรื่องศาลโลกและไม่เคยอยู่ในขอบเขตของศาลโลกจึงไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจเรื่องของฮุนเซนนะครับถ้าจะทำศึกทำสงครามผมว่าทหารไทยมีความพร้อมมากกว่านะครับทำสงครามก็ชนะต่างจากแนวคิดของพิธาลิ้มเจริญรัตน์บอกมีทหารไว้ทำไม ทำศึกขึ้นมาผมเชื่อไม่ชนะล่าสุดทหารไทยชนะแล้วนะครับพิธาหูตาสว่างได้แล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ